สวัสดีครับพี่
นี่ครับเป็นไงบ้าง
หมายถึงหมายถึงหมายถึงอาการอยู่นะ
อาการครับอาการอาการอาการ
นึกว่าไม่ค่อยเจ็บพี่ไม่ไม่เจ็บอะไรเลยนี่ไม่รู้ไม่รู้มาทำไมเนี่ย
มา อ่ะกลับดีครับ
ผมเป็นนักวิ่งใช่ไหมแต่ผมผมเจ็บตอนตัดคลิปคือจะแข่งอยู่ใช่ไหมผมนั่งนั่งนั่งตัดคลิปอันนี้ใช่ไหม
อ้าวใช่เหรอ ครับ อ่าจะแข่งนะ อ่า
แล้วผมลุกปุ๊บ
อืม
ปวดขี้
ได้อะไรบ้างวันนี้
ผมลุกปุ๊บใช่ไหมแล้วมันตึงมันผมรู้สึกแบบปวดตรงเนี้ยตรงนี้เลยพี่
อ่า ฝ่าเท้าเลย อุ้ยปวดมาก
เนี่ยยังยังยังเอาไปเอาไปขอไปขอไป
อ๋อยังเหรอยังเหรอ อ่ะ ยัง
ตรงนี้พี่
อ่า
ผมยังยังไม่ได้ล้างนะ
อ่า ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนที่เจ็บนี่คือวิ่งเสร็จแล้วหรือว่าเจ็บระหว่างวิ่ง
ยังก่อนวิ่งครับตอนวิ่งไม่เจ็บเพราะว่าแข็งแรงไง
แข็งแรงทำไมไม่ทำไมถึงเจ็บ
เนี่ย
อ๋อข้อนิ้วเหรอ่ะ
เนี่ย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  ขวาเนี่ยขวานี่ไปเลยนะพี่อ้า นั่นแหละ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 
อ๋อ โอเค ถ้ากดเฉยๆอย่างเงี้ย
เจ็บ
กดข้างๆเงี้ยไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ
น้อยลงไหม
เออน้อยลง
น้อยลงไหม
น้อยลง
ขำก็ไม่ได้ โอเคไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
หมายถึงเจ็บไม่เยอะ
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยน่าจะเกิดจากตัวกล้ามเนื้อครับใต้ฝ่าเท้าเนี่ยมันตึงมันเลยไปดึงให้เอ็นตรงเนี้ยเราอะ อาจจะมีอาการอักเสบนิดหน่อย
จุดที่สองคือนิดนึงตรงนี้นิดนึงนิดเดียว
นิดเดียวเลยเหรอ
นิดเดียวเลยครับ
ถ้านิดเดียวไม่ต้องทำก็ได้นะ อ่ะ ไหนบอกนิดเดียว
ยังยังยังตอนผมเจ็บตรงเนี้ยเจ็บตรงนี้ด้วยเกี่ยวเนื่องกันไหม
เกี่ยวเกี่ยวเลยเนื้อตรงเนี้ยตึงเนี่ย
อืม
เนี่ย
โอ้ยแม่งเจ็บจริงวะพี่
เนี่ย ไล่มาเลย โอ้โหเป็นก้อนเลย
โอ้โห
เนี่ย
กล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อนี่แหละ แต่มันตึงเป็นก้อนไง
โอ้โหโอ้ยพี่
นี่นี่ แล้วก็ไล่ลงมานี่เลยหลังกระตุ่มแล้วก็ไปนี่ร่องนิ้ว
อ่า โอ้โหใจ
ไปไหนอะ โอ้ดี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 โอ้
โอ้ย
สรุปมาเพราะอะไรครับเนี่ย
คิดถึงครับ